3
ต้นข้าวแป๊บนึง ไม่มันจะไป
ก็จะมาปล่อยถุงสุดท้ายนะครับ เป็นบิ๊กโพนะครับ
ตกใจ
ปลา
ตัวที่หนึ่งโอ้
พันธุ์ผสมนะครับ
ตัวที่สอง
เทโพกับสวาย
มันจะปักมือแล้ว
หนูจะถือหางมัน
ตัวที่สอง
มาดูว่าถุงนี้จะครบไหมนะครับ
อุ้ยอย่าบีบมัน
ถุงนี้100นะครับ50ตัว แต่ไม่รู้ว่าจะได้ครบหรือเปล่า
สาม เฮ้ยอย่าบีบอย่างนั้น
จับหางมันสิ
มันจะขาดต้นข้าว
<laughs>
สาม
อะไรอะดินนี่
โอ้นู่นสาม
ว้า
นี่ดูสี่เหมือนปลาฉลามเลยอ่ะ
เออใช่
สี่ต้นข้าวอย่าบีบหางมัน
อุ้ย
ห้าหก หนูดูในน้ำแล้วเนาะ
ดูสิคะ7
หก เจ็ดโอ้มันกระโดดเหมือน
เหมือนอีขากเลยจ้ะ
8
แปด เก้า ต้นข้าวมันจะตาย อู้ตัวนี้ใหญ่
10
10
โอ้11
12มันขึ้นมา ว้าว12
13
13มันมาโชว์ตัวแล้ว
4
14 14ไหม
14 15 16
15 16นู่น
ว้าว มันอยู่ในมือแม่
17 18
19
20
20
21 22อย่าบีบหางมัน
ว้าวตัวทำไม
23 24ต้นข้าว
ยิบ
25อย่าบีบหางมัน
โอ้ย
25
ทำไมมันกินมือหนูอ่ะ
26อย่าบีบมัน
<laughs>
27
มันไม่เข้ามือหนูเลย
28จับมันเบาๆ
อุ้ยนี่
29 30อย่าบีบมันอย่าบีบ
อุ้ย ว้าย
31
31ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะ
32 33 34
ใครอยากสนใจ
35
ก็
35 36 37
36 3 38โอ้ย
38
39
39
30
หืม 40 41
อุ้ยน่ารักอ่ะ สี่สอง
42 43ต้นข้าวบีบมัน
อุ้ย มันไปแล้วนะคะ
44
สี่สี่ อุ้ยมันไปไหนวะ มันไม่
ได้45 ตัว
45 ตัว
อีกตัวหนึ่ง
อืม
มันจะได้ไปไหน
ปลาบิ๊กโคนะครับ ไม่พบเหมือนกันนะครับ ขาดไป 5 ตัวนะ